ไปดูฝั่งของอาร์เซนอลกันบ้างค่ะ ล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลมีข่าวว่าอยากได้ตัวกิมาไรส์อยากได้ถึงขั้นแบบว่าจะระดมเงินนะคะ
อืม
จะขายโละสามนักเตะระดมทุนเลยเพื่อไปคว้าตัวทางด้านของบรูโน่ กิมาไรส์มาร่วมทีมให้ได้
ครับ
โดยค่าฉีกสัญญาของกิมาไรส์เนี่ยในนิวคาสเซิลแต่มันมีมันมีบอกว่าต้องรีบซื้อด้วยนะ เพราะค่าฉีกสัญญาเนี่ยมันมีประมาณว่าถ้าไม่ซื้อภายในเดือนนี้มันจะกลายเป็นขึ้นไปอีก ค่าฉีกสัญญาตอนนี้ของกิมาไรส์คือ
อืม
หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ค่ะ
โอ้โฮ
ใช้ได้ถึงแค่มี expire date นะจ๊ะ
เออ
หนึ่งถึงโปรโมชั่นนี้ถึงแค่สิ้นเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้น
อืม
ถ้าคุณซื้อหลังมิถุนายนค่านี้จะขึ้น
อืม
นั่นไงนะก็เออ
หมายถึงขึ้นไปมากกว่า ร้อยล้าน เหรอ?
มันจะขึ้นไปอีกไง เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทาง Football Insider เขาเลยบอกว่าแอร์เตต้าเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาเริ่มขยับแล้วว่าเฮ้ยอยากจะขายผู้เล่นอย่างเอมิลสมิธโรอย่างเงี้ยเอ็นเคเทียเอ่อบริสเนลสันในการแบบระดมทุนในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเอาเงินเนี่ยมาซื้อตัวกิมาไรส์นะคะส่วนอีกคนหนึ่งที่อาร์เซนอลบอกว่าพร้อมรับข้อเสนอเปิดรับฟังทุกข้อเสนอก็คือทางด้านของกาเบรียลเซซุสที่ย้ายมาจากซิตี้มาอยู่กับอาร์เซนอลแล้วก็โอ้เรา
อืม
<laughs> เขาย้ายมาเราอะเรายังจำไม่ได้เลยว่าเขาย้ายมาเนอะปะคือมันไม่ได้แทบไม่ได้ลงเลยปะ
อ๋อ ก่อนหน้านี้ใช่ช่วงนี้
เจ็บเยอะอะก่อนหน้านี้
ปีนี้เจ็บบ่อย
อืมปีนี้เจ็บบ่อย
ครับ
นะคะแล้วก็หลุดจากทีมตัวจริงของอาร์เซนอลไปในช่วงหลังเนี่ยล่าสุดแอตเลติกรายงานว่าพอมีคายฮาแวร์ตที่ฟอร์มดีขึ้นมาอาร์เซนอลก็เลยมองว่าเชซุสเองก็ จริงๆปล่อยก็ได้นะ
อืม
เออใครที่อยากได้ก็เสนอข้อเสนอเข้ามานะคะถึงแม้ว่าสัญญาจะเหลืออีกสามปีแต่ว่าถ้าเกิดข้อเสนอเข้าใจได้และฟังได้ก็พร้อมที่จะปล่อยตัว
อืม
นะ ส่วนเตียโกซิลวาค่ะที่ล่าสุดก็เตรียมลาเชลซีนะแต่ยังเขายังไม่ได้มีแผนแขวนสตั๊ดแล้วก็ยังไม่ได้มีข่าวว่าจะไปไหนมีข่าวลือนะคะจากทาง
อาร์เซน่อลเหรอ?
ใช่จากทางบราซิลแต่นี่เป็นข่าวลือนะ
งงเลย
ที ที Sport บราซิลเขาบอกว่าเอออาร์เซนอลก็สนใจอยู่เหมือนกันที่จะดึงตัวซิลวาไปร่วมทีมเพราะว่าจริงๆบ้านนี้เขาอยากอยู่ลอนดอนต่อ
อ๋อ
ภรรยาเขาก็แบบเนอะปะอยากเป็น Londoner ต่อ
พระเจ้า
เออ
แล้วจะเผาผีกันยังไงเนี่ย
<laughs> ถ้าย้ายจากเชลซีไปอยู่อาร์เซนอลนะโอ้โห
เออเพราะว่าเขานี่
เปิดศึกอะบอกเลย
Legend เล็ก ๆ เลยนะ อยู่ไม่ไม่กี่ปีเอง
อืม
แต่ว่า โอ้โฮ แฟนเชลซีรักมากนะ
จริงแฟนเชลซีรักอาจจะรำคาญภรรยาเขาบ้างแต่แฟนเชลซีรักเขานะ <laughs> อ้าวก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันแต่นี่เป็นข่าวลือนะคะจากสื่อจากทางบราซิลค่ะ